นี่เป็นไปอย่างนี้
ครับงั้นขอโอกาสอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ว่าตทาลัมพนะเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรครับอาจารย์ทำไมถึงต้องมีตทาลัมพนะมารับอารมณ์ต่อจากชวนะครับ
อ๋อ ตทาลัมพนะเนี่ยถามว่ามันเป็นผลต้องบอกว่าเป็นวิบาก เป็นผลของกุศลกรรมกับอกุศลกรรม ในตทาลัมพนะจิตทั้งหมดมีสิบเอ็ด อุเบกขาสันติรณะ อกุศลวิบากหนึ่ง แล้วก็ อุเบกขาสันติรณะกุศลวิบากแล้วก็โสมนัสสันตินั่นเป็นอเหตุกะ อเหตุกะที่เป็นตทาลัมพนะได้สามดวง เป็นผลของอกุศลหนึ่ง อุเบกขาสันติรณะอกุศล อุเบกขาสันตินะอกุศลเป็นผลของอกุศลกรรมสิบสอง อกุศลกรรมสิบสองเนี่ยให้ตทาลัมพนะได้หนึ่งหนึ่งดวงเท่านั้นเอง นอกนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว อุเบกขาสันตินะกุศลโสมนัสสันติมหาวิบากแปด ทั้งหมดอันนี้เป็นผลของกุศลซึ่งมีความต่างกันระหว่างผลของอเหตุกะกับสเหตุกะ ก็แยกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นตัวอุเบกขา เช่นอุเบกขาสันติรณกุศลเนี่ย วิบากหนึ่งเนี่ยเป็นอุเบกขาเวทนา มหาวิบากอุเบกขาสี่เห็นไหม ในมหาวิบากอุเบกขาสี่ก็เรียกว่าอุเบกขาตถาห้า ส่วนมหาวิบากโสมนัสมีสี่กับโสมนัสสันติอีกหนึ่งก็เลยเป็นโสมนัสตถาอีกห้าเหมือนกันก็แบ่งเป็นเวทนาสองส่วน ส่วนอุเบกขาเวทนากับส่วนของ โสมนัสเวทนาที่เป็นกุศล โสมนัสตถาลมนะ มีห้า อุเบกขาตถาก็ห้า ส่วนอุเบกขาสันตินะอกุศลวิบากนี่เป็นผลของอกุศลอย่างเดียวในบรรดาสิบเอ็ดเนี่ย หนึ่งดวงเป็นผลของอกุศล ที่เป็นผลของตถาลมนะ ทีนี้ในด้านของกุศลมันหลากหลาย กุศลที่เป็นโสมนัสสันติกุศลที่เป็นโสมที่เป็นกุศลสันติที่เป็นสเหตุกะต่างกัน ต่างกันอันนี้เป็นผลที่ไม่ ไม่ละเอียดไม่ปราณีตของการทำบุญ แต่มหาวิบากของตถาลัมนะที่เป็นอุเบกขาสี่โสมนัสสี่เนี่ยก็มีความต่างกันอีกเหมือนกัน ว่าเป็นตัวญาณสัมปยุตหรือวิปยุตในการทำกรรมแล้วเป็นอุเบกขาหรือเป็นอสังขาริกสสังขาริกก็ไปดูรายละเอียด ฉะนั้นเวลาเราทำกรรมไว้ทุกหน่วยของกรรมเนี่ยทุกเม็ดของกรรมที่กระทำแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันในอดีตปัจจุบัน มันก็จะมีผลอย่างเงี้ยเวลาจะให้ผล การทำกามาวจรกุศลกรรมที่ทำไปเนี่ย ผลที่เราได้รับได้เห็นได้ยินทั้งหลายที่มีผลผลิตของตทาลัมนะเนี่ยตทาลัมนะนั้นเป็นผลที่มารับ ให้รู้ว่าเนี่ยผลได้รับแล้ว ฉะนั้นการที่เราได้เสพคุ้นสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี เห็นดีรับอารมณ์ดีไต่สวนอารมณ์ดีแล้วก็รับอารมณ์ต่อจากชาวนาที่ดีมันจะล้างกันอย่างนี้หมดเลย ถ้าหากดียิ่งก็เหมือนกันมันจะมาไปตามลำดับจนโสมนัสสันติมาทำหน้าที่นะส่วนตทาลัมนะก็เป็นดียิ่งยังไง แล้วการดียิ่งเนี่ยมันเป็นเป็นตัวเป็นไปกับปัญญาอย่างไงเป็นต้นเป็นโสมนัสยังไงเวลาทำกรรมตทาลัมนะก็จะเป็นโสมนัส มารับอารมณ์ต่อจากชาวนะเพื่อเป็นตัวเสวยผลรับวิบากที่เราทำมาทั้งหมด ฉะนั้นการที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นในชีวิตจริงๆของเราทั้งหลายเนี่ยตทาลัมนะมันรับ ซึ่งผิดกันกับยกตัวอย่างนะ เอาหมีแพนด้าเอาหมีแพนด้า เออเขาสร้างสร้างที่อยู่อย่างดีเลยนะ ถามว่า อาคารที่อยู่ของหมีแพนด้ากับของเนนแฮมใครใคร ใครเลิศกว่ากัน ใช่ไหม เอาเนนแฮมไปใส่กรง โฆษณาหมีแพนด้าใส่กรงโฆษณาใครจะไปดูใครได้มากกว่า อาเชิญครับท่านทั้งหลายมาดูสามเณรแฮมอยู่ในกรงเชิญครับท่านทั้งหลายมาดูหมีแพนด้าในกรงนำมาจากจีนสมมติเงี้ย ถามว่า เขาจะไปกดไลค์กดแชร์ใครบ้างกัน <laughs> ใครมากกว่า หมีแพนด้าไอ้ทีนี้ วิบากของหมีแพนด้าเนี่ย เวลาเขาได้รับอารมณ์ที่ดีเห็นได้ยินได้กลิ่น แล้วก็รับอารมณ์ต่อจากชาวนะหมีแพนด้าเขาได้เพียงแค่ตทาลมณะที่เป็นโสมนัสสันติเท่านั้นเอง เขาไม่สามารถได้ตทาลมณะที่เป็นมหาวิบากได้เลย เห็นไหมว่าเขาจึงไม่รู้เรื่อง เขาจึงไม่รู้เรื่องสร้างบ้านให้อย่างดีอาหารอย่างดีๆก็กินได้แค่หน่อไม้ไผ่ <laughs> โหนี่กินได้แค่เนี้ยวิบากเขาได้แค่นั้นเองเห็นไหม มันเพราะไม่มีตทาลมณะตทาลมณะเป็นตัวบ่งบอกว่าอลังการะอย่างพวกเราเนี่ยเสวยวิบากได้เต็มที่ อย่างเนนแฮมลองที่ไปสร้างบ้านใหญ่โตให้หรือมีเครื่องบินส่วนตัวมีอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเสวยวิบากเต็มที่ ใช้กินใช้นอนใช้นั่งแล้วใช้ใช้ทำประโยชน์ได้เต็มที่ด้วยตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามหาวิบากญาณนะสัมปยุตเป็นตัวตทาลมณะไปรับอารมณ์เนี้ยแต่ถ้าหมีแพนด้าไม่รู้เรื่องเลยงงมึน ว่างั้นเถอะเขาอาหารอย่างนี้มันก็มุได้อาหารอย่างนี้ไม่หลากหลาย กินไม่ได้ทุกอย่าง และบางคนก็เหมือนกันต่อให้ได้อารมณ์หลากหลายแต่ก็ไปเสพได้ได้รับอารมณ์ได้ไม่ทุกอย่างด้วยนะแพ้ส่งเลยดิ ว่างั้นโอ้ไปได้อากาศแบบนี้โอ้โหอยู่ไม่ได้จะอ้วก <laughs> ไม่ไหวเนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะเราวิบากของเรามันไปไม่ถึง อย่างพวกเราเนี่ยลองไปรับอารมณ์วิบากดีๆเอางี้ เอาเอาวิตามินเอ่อเอาวิตามินในในในจาตุมหาราชิกามาให้เน้นแห้มตายเลยนะเนี่ย ไม่สามารถจะไปย่อยได้ด้วย เพราะว่าอะไร ความปราณีตของของวิบากรับไม่พอตทาลัมนะ แบบปราณีตไม่เกิดหรอก แต่ถ้าหากในสวรรค์นี่โอ้โหเทวดานี่ตทาลัมนะเขาปราณีตกว่าเราเยอะ งั้นพระเจ้าที่เห็นไหมพระเจ้าบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยยืดหยุ่นมาก เทวดาเอาข้าวทิพย์มาให้ก็บริโภคได้ ของพวกเราอย่าเอามีข้อจำกัดมาก แต่ไปของหยาบๆแบบสุนัขกินก็ไม่ได้อีกจะอ้วกอีก เห็นไหมไม่ได้ของหยาบก็ไม่ได้ของละเอียดเกินไปก็ไม่ได้ได้พอปานกลางแบบนี้นะเหมือนเอามาเหมือนเอามาเนี่ยแย่เลยนะเช่นอาหารบางอย่างมาแพ้แพ้แพ้จริงๆกลุ่มของทะเลอะไรสมมุติเงี้ย เนี่ยแต่บางคนโอ้โหแต่ทุกอย่างเลยเนี่ย นั้นเขารับวิบากได้ดีนะกายของเขา พอเห็นภาพหรือยัง ว่ามันต่างกันจริงๆการที่จะรับอารมณ์ที่ปราณีตต่างกันเลิศต่างกันทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยทางใจอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นถ้าหมีแพนด้าเนี่ยจบเลยทั้งๆที่บุญเขาดีมาก แต่เขาพลาดตอนไหน พลาดตอนเกิดอารมณ์ใกล้ตายทั้งหลายเขาไปรับอารมณ์ไม่ดีเขาถึงได้รับการต้อนรับมาก เอามาไปดูเอออบายสัตว์ขนาดนี้เลย โอ้โหทำบุญมันดีมากเลย ที่อยู่เขาสร้างให้สามสิบล้านสี่สิบล้านนี่ ขนาดนั้นเลย บางคนถึงขนาดโอ้โหเขียนจดหมายถึงเขาเลย <laughs> เขียนจดหมายถึงหมีเลยนะว่างั้นเถอะ แล้วไปถ่ายรูปเอารูปมาติดมาดูมาอะไรต่าง เอามาโอ้โหตายเฮ้ยอบายสัตว์แท้ๆนะ อิจฉาเขาไหม อิจฉาไหม แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย หมุนวน วันๆก็โมหะบิน วิ่งไปวิ่งมาแต่เด็ก ต้องซื้อตั๋วเลยอ่ะ โอ้ เหลือเหลือกิน อันนี้บุญบุญเขาดี ของพวกเรานี่โฆษณาไม่ขึ้น ให้ทำท่าอย่างหมีด้วยอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีคนมาดูเป็นล้านหรอกให้ทำท่า ไม่มี ประหลาดแท้ชีวิต หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไว้ต่อพรุ่งนี้แล้วไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมัง
นัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันอีกครั้ง กราบ กราบ กราบ
อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ โมทนา ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้